คุณอนง
พี่อนงสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณถนอม
มารับช่วงเอาเรื่องอะไรเนี่ย
รอ 3 วันแล้วค่ะเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องการรังวัดใช่ไหมคะ
ก็เรื่องว่าซื้ อที่ต่อจากพี่สาวพี่สาวก็มีปัญหาเลยหนูก็เลยไปซื้อที่ของพี่สาวมามันมีโฉนด2 ใบค่ะ
ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากไหนครับ
ซื้อจากพี่สาวค่ะ
ซื้อกันเองนะ
ซื้อกันเองค่ะแล้วก็
ไม่ใช่ซื้อจากขายทอดตลาดไปซื้อที่ดินจากพี่สาวมาแล้วมีปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาตรงที่ว่าที่ดินน่ะอีกใบหนึ่งเขารางวัดใบหนึ่งเป็นโฉนดรุ่นร5
อืม
ครับ
ข้างหลัง ค่ะแล้วพอดีพอรางวัดเสร็จ
คุณฟังทางโทรคุณพูดโทรศัพท์แล้วฟังโทรศัพท์อย่าไปดูโทรทัศน์
อืม
ค่ะแล้วเสร็จแล้วพอรางวัดแล้วที่ดินมัน
ค่ะ
เข้าไปในที่คนข้างเคียงนะคะ2 งาน70 ตารางวาค่ะ
อืม อืม ก็รังวัดไม่สำเร็จแล้วยังไงต่อครับ
อืม
ก็คุยกันทีแรกเขาก็คุยเขาก็บอกว่างั้นเขาก็จะขอซื้อ เขาจะขอ
คุณอนง
อื ม
ค่ะ
ต้อง
ขอความกรุณาปิดเสียงโทรทัศน์ครับจบตามนี้นะถ้าไม่คุยก็คุยไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นกติกาเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะเข้าสายเนาะนะคะจะได้ชัดเจนค่ะเพราะมีสายอื่นรออยู่นะคะ
ค่ะ อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาไม่ให้นะคะเขาไม่ยอม
ขอบคุณค่ะ
ผมสรุปเอาอย่างนี้นะเรื่องคุณนะคุณไปซื้อที่จากพี่สาวและโฉนดที่ดินพี่สาวพอไปรังวัดก่อนโอนเนี่ยมันไปทับซ้อนกับที่ข้างเคียงนะ
ค่ะ
ครับเขาก็เลยรังวัดไม่สำเร็จนะครับก็มีการคัดค้านเมื่อมีการคัดค้านเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ดินก็จะทำหนังสือให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองแปลงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไป ตกลงกันที่สำนักงานที่ดิน ถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับฝ่ายที่เสียเปรียบอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่คิดว่าตัวเองเสียนะ
อืม
ก็ต้องไปฟ้องต่อศาลทำการไต่สวนต่อไปครับเรื่องยาวครับ
อ๋อ เรื่องยาวเหรอคะ
ใช่ครับต้องฟ้องครับเรื่องนี้ต้องฟ้องครับถ้าเขาไม่ยอม
อ๋อ
แต่ถ้ายอมกันได้นะสมมตินะ
ค่ะ
พี่สาวเนี่ยย่อมจะรู้ว่าที่ดินของเราจากไหนถึงไหนมันมีแนวเขตที่เป็นธรรมชาติก่อนรังวัดอยู่ถูกไหม
อืม
ถูกค่ะถูก
ถ้าเรายอมรับกันว่าโอเคเรารู้กันว่าที่ดินของฉันมีแค่นี้พอไปรังวัดปั๊บมันเข้าไปอยู่ในที่ดินของคนอื่นเขา
ค่ะ
ที่เข้าไปอยู่ในที่ดินของเขาโฉนดเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วยโฉนดก็โฉนดหนูนะเข้าไปอยู่ในที่ของเขาและโฉนดเขาก็ถอยหลังไป
โอ้แล้วถอยไปของเขาก็ไปทับคนอื่นอีกใช่ไหม
เขาไม่ทับค่ะโฉนดของเขาก็เขาของเขาก็เต็มแต่โฉนดหนูอะ ล้นเข้าไปและโฉนดเขาก็แอ่นออกไปก็เหมือนเป็นรูปพอดีเลยค่ะแต่เขาก็ไม่ยอม
ถ้า
อืม
แน่นอนนะเขาย่อมไม่ยอมครับเขาก็โฉนดเราก็โฉนดแต่ถ้าผมบอกว่าถ้าเรารับกันตามแนวที่เป็นอยู่ปัจจุบันก่อนรังวัดมันไม่มีข้อพิพาทใช่ป่ะ
ค่ะ
ก่อนรังวัดเนี่ยเรารู้ว่าของเราจากนี้ถึงนี้เอาถ้าตกลงได้ตามนั้นจบ
ค่ะ
แต่ถ้าตกลงว่าพอวัดเข้าไปในที่เขาแล้วฉันจะเอานะพอรู้งี้ปั๊บฉันจะเอาละ
อ๋อ
อืม
คนที่เสียเขาก็ไม่ยอมอะครับพอไม่ยอมปั๊บเนี่ย
อ๋อ
รังวัดไม่สำเร็จ รังวัดไม่สำเร็จที่ดินเขาก็จะทำเรื่องให้ไปฟ้องศาลภายใน60วันหรือ90วันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าพี่สาวคุณยอมอ่ะโอเคแค่นี้ก็แค่นี้ตามแนวเขาก็โอเคถ้าตามแนวนี้เขาไม่เสียเราก็ไม่ได้เพิ่มแล้วเราก็ยอมรับว่าเราก็คิดว่าของเราเท่านี้ถ้ายอมได้เท่านี้จบ
อืม ค่ะ
ที่ดินก็รังวัดสำเร็จ
อืม
อ๋อค่ะ
อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อยู่ที่เราล่ะนะ
อยู่ที่เรานะคะ
ใช่อยู่ที่เราถ้าเราจะเอาให้ได้ก็ต้องฟ้องแต่ถ้าบอกโอเคยอมตามที่เรารู้ว่าเรามีอยู่เท่านี้
ค่ะ อืม
เขาก็ไม่เสียเราก็ไม่ได้เพิ่มก็จบโอเคไหม
ค่ะ ก็ตกลงกันได้เนาะ
อ๋อ
ไปได้เดี๋ยวที่ดินก็จะต้องเชิญไปไกล่เกลี่ยอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณมาก
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะอืม
สวัสดี